สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
พากันเข้ามาหาหน่อไม้อีกแล้ว
หลังจากกินข้าวกับเมนูผัดกะเพราหอยเชอรี่ อิ่มแล้วเนาะ สาวติ๊กก็ชวนบ่าวเคนมาหาหน่อไม้จ้ะพี่น้อง นี่เด้อ ไผ่โป๊ะ หน่อพอดีเอาไปต้มจิ้มน้ำพริกเลยจ้า เอาไปแกงก็ได้จ้ะ
ดอกอย่างนะ ดอกเอื้อง
ดอกเอื้อง ดอกเอื้องเอย
เออ พี่น้อง
กินได้เด้อนี่ หน่ออ่อนเพิ่นมันหักบ่พอแกงจ้ะ ถ้ามันพอแกงสาวติ๊กจะพาพี่น้องเอาไปแกงนะคะ ใครเคยกินในเมนูแกงหน่อเอื้อง
ปาดโธ่ เนาะ
หน่อไผ่ยักษ์เหมือนเดิม
มีแต่หน่อใหญ่ๆ โอ้
ติโต ติโต ติโต
เต็มเลย ซุมนี่แสดงว่าเกิดหลังเพื่อนเนาะ
แม่น ที่จริงปกติมันจะสูงไปแล้ว มาหักกันเลยจ้ะ บ่ต้องถาง มือรุ่น ต้องจับสองมือ ใหญ่อีหลี สูงหลายเฮาก็สิบ่เอาเนาะ
จ้า
เว้นไว้ ไผ่ชนิดนี้พี่น้องจ๋า เจ้าของสวนปาล์มเพิ่นให้กำจัดเด้อจ้ะ
เดี๋ยวบ่าวเคนจะถ่ายให้เบิ่ง
ไปเดินไปจ้ะ
เดี๋ยวมาทางพี่เนาะ แน่นครับ ไผ่เกียบ ไผ่กระเจี๊ยบ หรือไผ่โป๊ะ ใหญ่ขนาด บางพื้นที่เพิ่นเรียก
โอ้ถูกฟ้า
ไผ่อย่างนะสาวติ๊กไผ่ข้าวหลาม
ไผ่ข้าวหลามแต่เขาเรียกว่าโบแม่นดอก
นั่นน่ะเป็นคนละพันธุ์พี่น้อง หรือยังไงบ่รู้บ่เคนกะ
บ่ได้ถางเลยมือนี่เพราะเฮาฮักเนาะเฮาบ่จำเป็นต้องถางเนาะ โอ้บ่ได้
มันแบบที่หักง่ายๆโอ้ทางนี้เยอะแยะเลยสติ๊ก กออ้อมสุมเลย เอาไปนึ่ง แดดดีๆทำหน่อไม้แห้งเนาะ
แม่นบ่เคน เขาก็บ่ลองมั่ง
<laughs> ทำหน่อไม้แห้ง
น้องว่าแซ่บได้
ทำหน่อไม้แห้งเหมือน
เอาไปนึ่งเลยกะ
ประเทศจีนเนาะ
แม่นเอาไปเอ็ดเป็นเส้นๆแม่แน่แล้วก็เอาไปตากแดด
ไปพับให้มันเบนๆก็ได้แล้วก็ตากแดด
อุ้ยมดเข้าบ่ได้บ่คิดต้องอ้อมไปฝั่งพุ่นจ้ะ
เอาไปฝั่ง พุ่นจากฝั่งพุ่นก็ยังหลายอยู่
หน่อใหญ่มาก
อ้อมมาอีกฝั่งนึง
ลึกลึก ติตู้ใหญ่มาก
อ้วนๆ
พอแล้วไป
ได้แล้ว
ปอกกันแบบนี้
ครับ ช่วยกันขนออกมาไว้แล้วนี่พี่น้อง
นี่แต่หน่อใหญ่ๆ
นี่จริงหน่อยเหี่ยวอ้วนๆ ในสุ่มเพิ่นก็ยังหลายอยู่ หน่อสูงๆนี่ดิ แบบนี้ โอ้ สุ่มโน้นแห้งเต็ก สูงหมดแล้วโอ้ 2-3 สุ่มนี่อ้อมกอจนแน่น หักทุกปีก็ยัง มันก็ยังเกิดอยู่พี่น้องเพราะแม่นว่ามันสิหมดเลย มันก็ยังเกิดเรื่อยๆแน่นเหมือนเดิม
จนแน่น เบิ่ งจากกอจนแน่นเนาะ
ครับ
เดี๋ยวปีนี้สติ๊กมันแก่จักหน่อยสิลองเอาไปทำข้าวหลามเบิ่งเนาะบอกกินเนาะ
แม่นลำเพิ่นเนี่ย
แต่ลำของปีที่แล้วเนี่ยมันสิแก่โพดก็เลยบ่ได้เอาไปลองทำเบิ่ง
มันหลายอีดีเด้อพี่น้อง
เอาเด้อสติ๊กเริ่ม
ปอก
ออกเมื่อ หักได้ยาวแต่เอาจริงๆมันก็เอาได้แต่ช่วงปลายด้วยจ้ะพี่น้องแถวนี้ค่ะมันเป็นป้องแบบนี้แหละ มันบางเนาะบอกเคนเนาะ
จนได้ถากออก เปลือกเพิ่นแข็งครับ คนพื้นที่เพิ่นก็สิกินรุ่นนี้หั่นแหละเนาะสติ๊กเนาะ
แม่นจ้ะ
กินรุ่นนี้เลยครับ มันจะเบาเคนสติ๊กนั่นแหละกินหลายรุ่น
กินหน่อนางดิน
หน่อนางดินมันเนื้อแน่น แบบนี้ก็แซ่บไปอีกแบบนึงเพราะว่า เนื้อเพิ่นบางกรอบเนาะ
สวยบะ
นี่ขนาดเลยพี่น้อง เป็นชั้นเลยพวก มันปอกเลย ดิมันเป็นชั้นแบบนี้ อ๋อโต้
หน่อเดียว เอาไปทุบๆเป็นแบนๆตากแดด
เนาะ ต้องลอง
ต้องลองนี่แหละจะเอาไปลอง จะมีแดดให้เราตากไหมแต่ว่า
ช่วงนี้ภาคใต้ฝนขนาดเลยฝนหลายหลาย
วันนี้ก็ยังไม่เห็นแดดเลยนะ
ยังบ่เห็นแดดเลยแต่เช้า ตากแห้งไว้เวลาจะเอามาทำกินก็เอาไปแช่น้ำ
เห็นอยู่เบิ่งใน คลิปของประเทศจีนเพิ่นเอ็ดเนาะ
นี่ เพราะว่าไผ่ชนิดนี้ก็ออกปีละครั้งเหมือนกันเนาะ แต่เพิ่นออกหลาย
ผิดมีด
<laughs> แต่ละหน่อบ่ธรรมดาพี่น้อง เท่าขานี่
ปอกหน่อ
ทำเพ ลำเพิ่นเบา สวยๆใหญ่ๆ
รับน้ำหนักดีๆเนาะคำเพ
แม่น
เพิ่นโป่ง โอ้ยพี่น้องเอ้ยชุดเฮงเกิดได้นี่
<laughs> หลายเทื่อเดี๋ยวพาโอเคจะพาไปขี่เพอยู่ ไปประจำแต่ยังบ่ทัน ได้ขี่ให้พี่น้องเบิ่งจักเทื่อเนาะ <laughs>
<laughs> ขี่เพ ของกระเจ้า
ขี่เพตกปลา
ทำไว้เป็นของตัวเองซะเลย
<laughs> ทำบ่เป็น นอนมึง สวยขนาดเลย
อันนี้ต้องใช้ถากอย่าใช้คำว่าโปก
เปลือกเพิ่นแข็งแล้วก็คมเนาะสติ๊กเนาะ
แม่น
อันตรายต้องระมัดระวังครับ
พี่น้องอย่าให้สติ๊กเก็ตคือประเทศจีนแห่งนี้แห่งนี้ แต่ฉีก
มันแข็งกว่า มันอยู่ที่ชนิดของไผ่นำเนาะ
แม่นจ้ะต้องขอบคุณพี่น้องที่แนะนำเนาะ
ครับผม
อย่าให้สติ๊ก เฮ็ดง่ายๆอะจ้ะ
ไผ่ชนิดนี้ต้องถากออกอีดีเนาะ แข็งครับ แบบนี้ แข็งแล้วก็คม แต่เนื้อเพิ่นน่ะแซ่บ เนื้อบาง บางกรอบ
เสียงเวลาเรากดมีดลงไปโป๊ะหลุดเนาะ
เสียงดัง เป็นที่มาของคำว่าไผ่โป๊ะ
ที่จริงมันชื่อไผ่กระเจี๊ยบเนาะ
ไผ่กระเจี๊ยบ ทางพี่น้องสุราษฎร์คอมเมนต์มาแต่ก่อนก็ว่า ทางนู้นเรียกไผ่เกียบ
บอก
จ้ะ
เขาชื่อว่าไผ่เกียบไผ่
ไผ่อีกชนิดหนึ่งเนาะ
อีกชนิดหนึ่งค่ะ ที่หน่อเหลืองๆค่ะ ออกป่านำโอเคสติ๊กเด้อพี่น้อง
<laughs> เข้าป่าเข้าดง พาชมธรรมชาติ
หนีโควิดพี่น้องเข้าป่าเนี่ยล่ะ
<laughs> เข้าไปชมธรรมชาติไปดิ ข้างหลัง ดอกนี้ก็สวยๆโอเคถ่ายให้เบิ่ง ใช่มันคือต้นอีหยัง สติ๊กรู้จักบะ
บอก ถามพี่น้องดู <laughs> มันคือว่านป่าสักชนิดสักอย่างนั่นแหละ
<laughs> สวยดี น่าจะเป็นว่านป่าสักชนิดหนึ่ง ใบเพิ่น ลำต้นสวยขนาดเลย ธรรมชาติ เหมือนกล้วยไม้ดินเลย สวยๆ
ดอกดินก็ยังบ่ได้ไปเก็บเลย มันบ่มีแดด
มันบ่มีแดดตาก
อยากตากส่งเมือให้พ่อปู่แม่ย่าอยู่ เพิ่นก็อยาก เพิ่นเห็นคลิปเลย เพิ่นจะกินข้าวเหนียวดอกดิน แต่ต้องเอาเมือแบบแห้งเนาะ
เอาเมือแบบแห้งจ้ะ
แล้วก็เอาไปคั่นเอาน้ำแช่ข้าวเหนียวเอา
ติ๊กบอกไว้เลย น้ำก็มีล่างอยู่ข้างล่าง น้ำตก น้ำตกน้อย
เอาไปล้าง
ไปลงไปล้าง
ไปถึงบ้านจะได้พร้อมขึ้นซึ้งเลย
ให้สาวติ๊กปอกไปเรื่อยๆก่อนครับ ใกล้เสร็จแล้ว
เดี๋ยว
ล้างกลับบ้านเลย น้ำตกน้อย
ล้างเอาทรายมันออก
ไม่เสียฟาร์ม น้ำใสๆ
น้ำเนาะ
บ่มีแดดมันสิหนาว
บ่ต้องย้าน คิดว่านะ ระหว่างขับนี่บ่เคนได้อาบน้ำแน่นอน
ฝนตก ล้างเลย ขาวจั๊วะเลยนะ
บ้านพร้อม จริงๆเลย สวยมาก หน่อสุดท้ายแล้ว ป๊าด พี่น้อง หน่อเดียวเอาอยู่
<laughs>
ก็ต้อง
เรียบร้อย แบบนี้ได้เวลากลับบ้านแล้ว หน่ออ้วนๆใหญ่ๆ
เต็มพอดี
เต็มกระเป้พอดี
เป๊ะเวอร์เลย เอากระเป้มาจ้ะ
ข้างหลังก็มีแต่สุมไผ่ทั้งนั้นเลย แน่นเมิดครับ อ้อมเลย
ตามริมห้วยริมคลองนี่แม่นหมดเลยเนาะ
ครับ มีหมด มีหมดเลยแถวที่บ่าวเคนสาวติ๊กอยู่ เรียบร้อย บัดทีนี้ก็สิพากันเมือแล้วครับ
จ้า
เอาครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แหน่ด้วยครับ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า